สวัสดีค่ะ รถบ้านโลมาน้อยค่ะ วันนี้มารีวิวกันอีกแล้ว เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ จ๊ะเอ๋ พี่เที่ยวไหมคะ
ถามโคตรสร้างสรรค์เลยครับ เป็นคำถามที่สร้างสรรค์มาก คันนี้ Isuzu Highlander นะครับ 2.5 iGenie ครับ DVD ครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ มาดูกัน ไป ไปไปไป
ไปเลย
ไป ครับ คันนี้ปี 10 นะครับ โฉมสุดท้ายแล้วรหัสตัวถังเป็น BT ครับ เดี๋ยวเปิดห้องเครื่องต่างๆให้ดูนะครับ ระหว่างที่พี่เดินไปเปิดรบกวนครับ ส้มถ่ายรอบรถไปเลยรอบคัน1รอบครับ แล้วเดี๋ยวพี่รอหน้ารถนะ
ได้เลย
โอเค หรือให้รอใต้ท้องรถ
<laughs>
คงไม่ดีเนาะนะ
แล้วแต่พี่สะดวกค่ะ ไปดูรอบรถกันเลยนะคะ
คันนี้จะบอกว่าเครื่องยนต์ต่างๆเดิมๆไม่เคยแต่งซิ่งไม่เคยอะไรเลยใช้คำว่า Keep Standard ได้อย่างเต็มที่ครับ
นี่ อันนี้ล้อนะคะ
ล้อแม็กของตัว All New D-Max ตัวโฉมใหม่ล่าสุดคันนี้คือรุ่นสุดท้ายของบอดี้นี้ละของบอดี้ไฟข้าวหลามตัดละก็คือซูเปอร์ไททาเนียมครับ มีกล้องมองถอย เนี่ยไอ้ปูดๆเนี่ยคือกล้องมองถอยจากโรงงานนะ เอาละเดี๋ยวไปเจอกันหน้ารถครับ มา ค่อยๆเดินไม่ต้องรีบ เอาละถ่ายห้องเครื่องก่อนเลยครับ
หนึ่งรอบ
2,500 เครื่อง 2.5 นะครับ 116 แรงม้า เครื่องยนต์เดิมๆ ไม่เคยแต่งซิ่ง ไม่เคยอะไร เน้นประหยัดครับ นี่เดิมๆเลย นะครับ นี่ตะขงตะเข็บต่างๆ เดิมๆ สติ๊กเกอร์ต่างๆ อยู่ครบครับ ให้น้องค่อยๆถ่ายครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะ หยุดนิดนึง มาเดินนี่ มาดูนี่ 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 มุมด้านนี้ลูกค้าได้เห็นง่ายๆ นี่ครับ นี่เพลทต่างๆ เดิมๆ รหัสตัวถังเป็น BT แล้วก็คือตัวสุดท้ายแล้วครับ ก่อนที่จะเปลี่ยนโฉมครับ
ฝั่งนี้มีอะไรบ้างคะ
อันนี้กล่อง ECU ครับ โอเค ถ้าเป็นรุ่นใหม่จะไม่อยู่ตำแหน่งนี้แล้ว ถ้ารุ่นใหม่กว่านี้จะไปอยู่ ในหลังเกะละนะครับ ฝากระโปรงต่างๆ เดิมเดิมสติ๊กเกอร์ บำรุงรักษาสติ๊กเกอร์
อืม
ด้านซ้ายเนี่ยทั้งหลายอยู่ครบถ้วน มาร์กเดิมตะเข็บเดิม คานเดิมเดิม ทำไมต้องย้ำ ทำไมถึงต้องย้ำว่าเฮ้ยมันเดิมๆเพราะว่าคงไม่มีใครซื้อรถสักคันแล้วอยากได้รถที่มัน เคยตุ้มตามมาเนาะโอเคไหมมาดูภายในกันครับ มาคราวนี้มาดูภายในกันครับ แล้วก็เดี๋ยวพี่เปิดนะมาครับ
ขอดูตะเข็บก่อนได้ไหมคะ
ตะเข็บหรือตะขาบครับ
ตะขาบไม่มีนะคะในรถนี้มีแต่ตะเข็บค่ะ นี
อันนี้ครับตะเข็บต่างๆเดิมๆเม็ดอาร์คนะครับต่างๆครบถ้วนครับ
่ เดิมๆ
เม็ดอาร์ค เดิมๆแบบนี้เหตุผลที่ถ่ายแบบนี้คือให้ถ่ายแบบนี้คือเชิญครับ
นี่
ให้ถ่ายแบบเห็นแบบนี้เพราะอะไรครับเพราะว่า รถถ้าเกิดมันพลิกมาคว่ำมาโดนมาให้ตายยังไงก็ไม่มีทางเหมือนเดิมครับ เอาล่ะให้น้องเข้าไปถ่ายภายในต่างๆตามสบายครับไม้แท้ๆนี่ครับนี่ขวามือนี่160,000เศษๆครับ ตัวนี้เป็นจอ DVD จากโรงงานนะครับสมัยนั้น Isuzu จะเรียกว่า iGenie ครับ
ขออนุญาตถ่ายเบาะหลังหน่อยนะคะ
ตัวนี้ยังเปิดเบาะ เปิดช่องแคปไม่ได้นะครับ โฉมนี้ยังเปิดไม่ได้นะ นี่พี่ทำงี้ใจเย็นใจเย็นนี่
โอเค
นี่เข้าไปถ่ายเป้มาวางไว้แล้วกันขี้เกียจเก็บ
เป้นี่แถมด้วยไหมคะ
ไม่แถมครับ
<laughs> อ๋อ
ไม่แถมครับเอาไว้ใส่ไมโครโฟนเวลาถ่ายคลิปเนี่ยครับ
เบาะ
ภายในเบาะหนังยังเลี่ยมๆอยู่เลยครับ
ค่ะ
รุ่นนี้แต่เดิมจากโรงงานมาเนี่ยเดี๋ยวสักครู่วางนี้ก่อนเชิญครับแต่เดิมมาจากโรงงานตัวนี้จะเป็นเบาะผ้าเจ้าของเดิมเปลี่ยนเป็นเบาะหนังมาซึ่งก็ดีครับดูแลง่ายดี
ชัดนะคะ ไปดูตรงไหนกันต่อคะพี่อ้น แผงประตูนะคะ
ย้ำนะครับว่าคันนี้คือเดิมๆไม่เคยแต่งซิ่งอะไรเลยครับ ถ่ายได้ตามสบายครับทรงซอกตะเข็บถ่ายได้เลยครับ
โอเค
แล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่ ด้านท้ายรถนะจ๊ะ
ไปค่ะ
ไปอยู่แล้วครับ จ๊ะเอ๋มาเจอกันท้ายรถครับ มาก่อนที่จะเปิดย้ำนะครับย้ำนะ ไอ้ปูดๆนี่คือกล้องมองถอยจากโรงงานณวันนั้นคือถือว่าโคตรเท่เลยณวันนั้นนะครับแต่โอเคละเดี๋ยวนี้มันก็ ไปทำกันได้ไม่กี่บาทแล้วล่ะนะแต่ว่าณวันนั้นวันที่ออกป้ายแดงมาถือว่า โคตรเท่เลยณวันนั้น นะครับ มาคราวนี้มาดูนี่ เพื่อให้ลูกค้าเห็นชัดๆว่ามันไม่มีตู้ไม่มีต้ามมานี่ครับ นี่เลย เห็นปะ ตาขงตะเข็บต่างๆเดิมๆให้น้องไปทางซ้ายครับ ดูทางขวาแล้วดูด้านซ้าย ดูรถนะครับไม่ต้องดูหน้าผมไม่ต้องดูชุดนอนผมนะครับผมอายครับ นี่ครับ นี่ ไล่ลงมาเลยนี่รูกลมๆตามสูตรเลยครับลูกค้า ตามสูตรเลย มาต่อไปไม่มา
ไปด้านไหนดีคะ
ด้านซ้ายครับเพราะว่าเหลืออยู่ด้านเดียวแล้ว
ได้เลย
นี่ชม นี่ส้ม
ค่ะ
เดินเลยนี่ โฉมสุดท้ายนี่ซูเปอร์ไททาเนียม มันเปลี่ยนชื่อรุ่นสมัยก่อนเปลี่ยนชื่อรุ่นปีละชื่อนะอันนี้คือตัวสุดท้ายแล้วซูเปอร์ไททาเนียมครับ
โอเค
โอเค แล้วก็จะบอกว่าเจ้าของเดิม นะครับอันนี้อาจจะหัวยุ่งหน่อยนะครับฝนมันกลัวจะมาละนะมาเจ้าของเดิมเขาไปติด ไอเนี่ยเขาเรียกอะไรวะ ไอแผ่นที่แบบว่าแบบแผ่นคุมกระบะนะครับอันนี้ผมก็ไม่แกะออกนะลูกค้าจะได้เอาไปใช้ได้ต่อเลยนะครับ แผ่นปิดกระบะไงเวลาแบบซื้อของอะไรแล้วกลัวแบบมันเลอะอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ แม็กยางอ่ะให้น้องถ่ายครับ แม็กยางยางบริดสโตนครับ ตัวนี้คือของรุ่นใหม่ล่าสุดนะไอพลานุภาพพลิกโลกเนี่ยนะครับ นี่ ดอกหนาอึกเลยครับ
อืม ชัดๆกันไปเลย
ล้อ 17ใช่ครับ เนี่ยล้อ17 2 4 5 6 5ขอบ17ครับยางยังดอกหนาอึกอยู่เลยครับบริดสโตนด้วยครับ
นี่นะคะ โอเค
มาต่อเมื่อกี้ตะเข็บ ด้านขวาพี่แกะแล้วใช่ป่ะพี่ไม่ลืมใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ ไม่ได้ลืม
โอเคเหลือด้านซ้ายมา เดี๋ยวแกะตะเข็บก่อนแล้วเดี๋ยวพี่เปิดไอ้นี่ให้
ได้
มาครับ หรือเราแกะให้ดูแบบนี้นะครับทุกคันลูกค้าไปเลื่อนดูได้เลยว่าพูดจริงไม่จริง300กว่าคันเนี่ยตั้งแต่ทำมานะครับตั้งแต่เปิดเต็นท์มาถ่ายคลิปอะไรมาเนี่ยนะครับเพื่อให้ลูกค้าเห็นเลยว่าเฮ้ยเราไม่ได้เล่นเราไม่ได้ค้าขายรถโดนเราไม่ได้แบบเล่นรถที่มันอุบัติเหตุมาย้อมแมวนะอะไรประมาณนี้นะครับ นี่สภาพห้องเบาะแคบเลยครับ แล้วก็เดี๋ยวใจเย็นๆเดี๋ยวพี่เลื่อนเบาะให้นะครับ นะครับสักครู่นะ
ดูกันอีกรอบนึง
ดูกันอีกรอบนึงเฮ้ยรบกวนส้มเข้าไปถ่ายจอถ่ายอะไรพวกนี้ที
ได้ค่ะ
นะครับ แล้วก็คอนโซลแผงประตูอะไรเงี้ยถ่ายให้หมดเลย โทรศัพท์ใครวะ อ๋อโทรศัพท์แกเหรอ
ของลูกค้าเก่า
ไม่น่าใช่
<laughs>
นะครับ
โอเค
เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอะไรต่างๆเรียบร้อยนะครับ
ครบถ้วนค่ะ
ทุกคันนะครับไม่ใช่แค่คันนี้นะครับ ปี 10 โฉมสุดท้ายซุปเปอร์ไททาเนียมครับ สิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาอย่างที่บอกจากสเปคจากโรงสิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาหมายถึงว่าเปลี่ยนไปจากตอนป้ายแดงอะนะของคันนี้ก็คือลูกค้าเดิมเปลี่ยนเป็น เบาะหนังสีดำนะครับ ดีครับดูแลง่ายด้วยนะจ๊ะ ปึ๊บ มา ดูกันตามสบายเดี๋ยวไปเจอกันหน้ารถครับ แจ้งราคาครับ ก่อนจะแจ้งครับลูกค้าเสียตังค์แล้วได้อะไรก็ควรต้องรู้ถูกต้องไหมครับ ได้ D-Max Highlander นั่นแปลว่ารถที่ ขายต่อราคาเอาว่าเจ็บตัวไม่เยอะโน่นนี่นั่นอะไรต่างๆคิดว่าลูกค้ารู้อยู่แล้วได้อะไรอีกเครื่องยนต์ต่างๆเดิมๆจากโรงงานคันนี้เจ้าของเดิมไม่เคยแต่งซิ่งเลยเรียกว่าสายคลีนทีเดียว ข้อ 3 ได้รถที่ภายในใช้คำว่าสภาพ ดีเกินปีนะพูดคำนี้ได้อย่างเต็มปากเต็มคำสภาพดีเกินปีข้อ 4 เลขไมล์แท้ๆนะครับลูกค้าตรวจสอบได้ครับเอาเลขตัวถังเนี่ย ที่ชี้ให้ดูในเพจตอนต้นเนี่ยไปเช็คศูนย์ได้เลยครับเพื่อความสบายใจของลูกค้าครับข้อที่ 5 ครับเปลี่ยนถ่าย น้ำมันเครื่องเรียบร้อยแล้วออกรถไปใช้อย่างเดียวเลยใช้ได้ยาวๆเลยนะครับ ต่อมาครับแจ้งราคาครับ เอาเงินสดหรือเงินผ่อนก่อน
เอาเงินสดค่ะ
โอเคครับเอาเงินผ่อนดีกว่า
เอาได
นะครับ
้
เงินผ่อนครับออกรถ 8,800 บาท ส่งถ้าส่ง 6 ปีพี่อ้นขออนุญาตคำนวณจาก 6 ปีนะครับเนื่องจากเป็นค่าว่ากันว่าเป็นค่ามาตรฐานของคนที่ผ่อนรถมือ2แล้วกันนะแต่จะผ่อนปีเดียวก็ได้2ปีก็ได้แต่คำนวณจาก6ปีถ้า6ปีตกอยู่เดือนละประมาณ 7,600 กว่าบาท ออกรถ 8,800 ส่งเดือนละ 7,600 กว่าบาทนะครับส่วนเงินสดครับ 365,000 บาทเน็ตเน็ต 365,000 เน็ตเน็ตครับซื้อสดไม่ต้องเสียแวตเพิ่มนะครับจ่ายเท่านี้คือจบไม่ต้องไปคูณแวตคูณอะไรต่างๆเพิ่มจบคือจบครับไม่ต้องแปลไทยเป็นไทย น้องส้มครับรบกวนแจ้งลูกค้าที2อย่างเพราะว่าพี่เริ่มเมื่อยปาก ข้อที่1ส้มแจ้งเบอร์ตัวเองเดี๋ยวให้น้องแจ้งเบอร์แอดมินส้มนะครับ
ได้ค่ะ
ให้น้องแจ้งเบอร์ก่อน
094 ค่ะ 335 7313 นะคะ แอดมินส้มค่ะ
ขอช้าๆชัดๆอีกทีครับ
094-335-7313 ค่ะ
หรือโทรหาพี่อ้นก็ได้ครับ ขึ้นอยู่กับอยากคุยกับผู้หญิงผู้ชายครับ เอาว่าง่ายๆนะครับ 081 ครับ 485 0000 ครับ ส่วนเมื่อกี้ที่จะบอกอีกอย่างหนึ่งที่จะให้น้องบอกเองเลยว่าถ้าลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะครับ ไม่ว่าจะซื้อสดซื้อผ่อน ให้ไปส่งรถถึงบ้านทำไมลูกค้าถึงให้เราไปส่งรถถึงบ้านเพราะอะไรครับ ไม่ว่าสดผ่อนผมไม่พูดถึงนะ เพราะว่าเรารีวิวละเอียดแบบนี้ลูกค้าสบายใจได้ว่าเฮ้ยที่เนี่ยแม่งไม่ย้อมแมว ไม่โกงไม่โกงไม่ไม่กอไม่ไม่มีชนเบาชนหนักที่คว่ำตายหาเหวใดๆทั้งสิ้นนี่คือสิ่งที่ลูกค้าสบายใจได้จริงๆ เพราะเราคัดแต่รถสวยเหมือนเอามาแต่งงานด้วยส้มรบกวนบอกลูกค้าทีว่าเราไม่มีค่าใช้จ่ายเวลาไปส่งรถจริงๆ บอกลูกค้าทีวะ
ส่งฟรีถึงที่ทุกจังหวัดเลยค่ะ
เอาล่าสุดเลยละกันง่ายดี ล่าสุดไปส่งที่ไหนครับออกตั้งแต่เที่ยงส่งถึงลูกค้าเกือบค่ำพอดีฝนมันตกด้วยครับ
ไปส่งที่เพชรบูรณ์มาค่ะ
นี่คือเรื่องจริงดูในเพจดูใน Facebook ใน TikTok ได้เลยว่าไปส่งจริงๆนะครับ เอาล่ะทุกอย่างคิดว่าพูดกันขนาดนี้คงชัดเจนมากๆแล้ว ยังไงขอตัวก่อนครับ พร้อมซื้อจริงแล้วโทรมาครับ ขอบคุณมากครับ